สวัสดีค่ะ วันนี้ My Garden ก็มีวัสดุที่เหลือใช้จาก Ice Cream นะคะ หลังจากที่เรากิน Ice Cream แล้ว ส่วนมากเราก็จะโยนทิ้งนะคะ ถ้าเราเปิดฝาออกตรงนี้นะคะ ก็จะมีไม้ซ่อนอยู่ ที่ใช้กิน Ice Cream นั่นเอง แต่ทีนี้เราไม่ทิ้งนะคะ เรามาลดโลกร้อนด้วยการเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ นี่ก็คือไม้ Ice Cream ที่เรากินแล้วเราเก็บไว้นะคะ อันนี้คือปากกากันน้ำนะคะ ซึ่งเราจะเอามาใช้เขียนป้ายชื่อผักต่างๆที่ไม้ Ice Cream นะคะ เราจะเขียนด้านเรียบนะคะ ด้านนี้ ทีนี้เราก็มีเขียนไว้มั่งแล้วนะคะ ก็มีใบกะเพราที่เราปลูกไว้นะ แล้วก็มีกวางตุ้ง แล้วก็มีแรดิส ผักต่างๆที่เราปลูกไว้แล้วก็เอามาเขียนชื่อนะคะ ลงบนไม้ Ice Cream นี้ เช่นสลัด พอเขียนสักพักหนึ่ง มันถึงจะแห้งนะคะ รอให้สีแห้งก่อนแล้วเราค่อยเอาไปปักไว้ที่ผักนะคะ ไม่งั้นมันจะลบนะคะ หลังจากเขียนเสร็จแล้วเราก็มาปักไว้ในกระบะแบบนี้นะคะ กวางตุ้งเราจะได้รู้ว่าเราปลูกอะไรไว้ หรือจะเอาไปปักตอนที่เราเพาะชำเมล็ดใหม่ๆก็ได้นะคะ กันลืม ถ้าเกิดเราไม่มีป้ายชื่อไว้บางครั้งเราเอาซองไปติดไว้เวลารดน้ำเขาก็จะละลายหายไปนะคะ
กะเพราที่เราปลูกไว้ เขียนชื่อหรือจะเขียนวันที่ตอนที่เราเพาะเมล็ดไว้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็เอาป้ายไปปักไว้ในกะเพรา
อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย อันนี้แลดิสะที่เราเพิ่งเพาะแล้วก็เอาไปปักเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย